สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำมีคำถามค่ะคำถามถามว่า ระหว่างวันธรรมดากับวันหยุดคิดว่าวันไหนที่เราใช้จ่ายเงินสะพัดเยอะกว่ากันคะติ๊กตอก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 เฉลย นั่นก็คือวันหยุดนั่นเองค่ะ ที่เราใช้เงินเยอะกว่า เพราะอะไรนะหรอคะ ก็เพราะว่าวันธรรมดาเราอาจจะจ่ายแค่ค่าข้าวเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยไม่รวมค่าข้าวค่าอาหารและยังมีเป็นค่าช้อปปิ้งอีก แต่วันหยุดที่ยาวนานที่สุดนั่นก็คือวันเกษียณนั่นเองค่ะ เป็น 10-20 ปีเนี่ยเราต้องใช้เงินเกษียณเท่าไหร่กันนะ เดี๋ยววันนี้นะจะไปลองถามเพื่อนๆกันดูค่ะ
หยุดยาวไปทำอะไรคะอยากทำอะไร
ก็ไปเที่ยว โดยส่วนตัวชอบ นั่งรถไปเรื่อยแล้วก็ไปหาถ่ายรูปเล่น
ไม่ได้ไปต่างจังหวัดอะค่ะ ก็จะอยู่ห้าง
ภูเก็ตเหรอ ไปภูเก็ตเหมือนกัน
ยังไม่ได้การ
อยากไป ใส่บิกินี่ที่ทะเล
ไป ขั้วโลกเหนือค่ะ
อยากไปญี่ปุ่นครับ
อยากไปญี่ปุ่นคิดว่าวันหยุดใช้จ่ายวันละเท่าไหร่
ถ้าไปเที่ยวก็แบบ10,000
แล้วแต่วันเลยครับ
วันละพันนะ
แล้วเคยคำนวณไหมว่าต้องใช้เงินเกษียณเท่าไหร่
ไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้น
ไม่เคยคิดเดี๋ยวกดให้ดูเนาะ ใช้ทั้งหมด27 ล้าน
7 ล้าน
ไม่หรอก เยอะอ่ะ
19 ล้าน แล้วตอนนี้เตรียมไว้หรือยังคะ
ยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้เตรียมเลย
ใครจะเตรียม
ใครจะเตรียมเนาะ
ก็มีคำนวณไว้บ้าง
ไม่ได้เตรียม
แล้วก็ไม่เคยคำนวณด้วยว่ามันแบบเป็นยังไง
โห ยังมีหลายคนเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้วางแผนเกษียณ แล้วถ้าเราอยากจะวางแผนเกษียณให้มีความสุขอย่างน้อยเราต้องรู้อะไรบ้างคำตอบก็คือเราต้องมีทั้งหมดคือ 4 รู้ค่ะ รู้ที่ 1 ก็คือรู้ว่าเราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ 2 เราจะใช้เงินเกษียณเท่าไหร่ และ 3 เราจะใช้อายุเกษียณตรงนี้เนี่ยไปอีกกี่ปี และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะนั่นคือข้อที่ 4 เราต้องรู้จักเงินเฟ้อค่ะ วันนี้น้ำจะใช้แอป Start to Invest ในการคำนวณเงินเกษียณให้น้ำค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะคำนวณเงินเฟ้อให้แล้วอยู่ที่ 3% ค่ะ กดที่เงินที่ต้องมีในวัยเกษียณ สมมุตินะคะว่าน้ำเนี่ยอายุประมาณ 30 ปีค่ะ เป็นตัวเลขสมมุตินะคะ แล้วอายุเกษียณที่ตั้งใจไว้คืออายุ 65 ปี ระยะเวลาที่ใช้เงินหลังเกษียณอีก 20 ปีจนครบอายุ 85 น้ำใช้จ่ายเงินต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท แล้วก็กดว่ายังไม่ได้คำนวณถึงเงินเฟ้อนะคะ กดออกมาปุ๊บ โห เท่ากับว่าน้ำต้องใช้เงินเกษียณถึง 13 1,506,540 บาทเลยนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยน้ำเริ่มต้นเก็บออมเงินตั้งแต่ตอนนี้ตอนที่น้ำอายุ 30 คิดว่าไปลงทุนให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6% เท่ากับว่าน้ำเก็บเงินออมเพื่อการเกษียณอยู่ที่เดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าน้ำนะคะมาคิดเรื่องนี้ช้าสักหน่อย ไปคิดสักตอนอายุ 50 อีก 15 ปีค่อยเกษียณ มีเงิน 13 ล้านตอนอายุ 65 แล้วคิดผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณสัก 6% น้ำยังต้องเก็บถึงเดือนละ 48,000 เลยนะคะ โอ้โห ต่างกันมากเลยนะคะเนี่ย แค่คิดช้าจำนวนเงินเก็บก็เปลี่ยน เอาเป็นว่าเรื่องเกษียณเนี่ยไม่ต้องรอคิดตอนอายุเยอะค่ะ เพราะคิดเร็วก็ยิ่งดี คิดก่อนก็ได้เปรียบค่ะ และถ้าอยากจะรู้ว่าลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 6% ต่อปี ก็สามารถดูรายการพองพองย้อนหลังตอนที่น้ำสัมภาษณ์กับผู้จัดการกองทุนได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการพองพองที่ Wealth Me Up Channel ทั้งทาง Facebook Line IG และ YouTube นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย